เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios นะครับ ราคาถูกๆเลยครับ 49,000 บาทนั่นเอง Vios ยังสวยครับเอาไปขับเที่ยวขับใช้งานขับเดินทางกันได้คุ้มๆ เครื่องดีเกียร์ดีครับไม่เคยแก๊สเครื่องสดๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วน บอดี้สวยครับคันหน้าบางๆรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนัก ภายในสะอาดครับเบาะผ้าฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวมีปัญหาครับขับทางไกลสบายๆยาวๆครับรุ่นนี้อึดทนอยู่แล้วด้วยยิ่งทนไปใหญ่ครับ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสะอาด ภายนอกเดิมๆบางๆตามนี้เลยถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆไปเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ 49,000 บาทเท่านั้นเองเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 68ด้วยนะครับเรียนปีหน้ายาวๆเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย หน้าต่างเป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับคันนี้หน้าต่างมือหมุน ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ